อ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใหม่สวยๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
เก่งจังเลยอ่ะวันนี้เราเจอกันวันอะไรลูก
วันพุธ
วันพุธที่เท่าไหร่คะ
ที่สอง
สองเก่งมากเดือนกรกฎาคมพ
คมห้า
ศ
สอง
สองพัน
พันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ ก่อนเริ่มกิจกรรมสงบแล้วก็กิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้นะคะจะมีพี่ๆจากโรงพยาบาลนะคะ ของจปรนะคะเขาจะมาตรวจสุขภาพเด็กๆนะคะ แล้วก็มาตรวจพัฒนาการของเด็กๆนะคะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ เวลาเราเจอผู้ใหญ่เราต้องสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ แล้วเวลาเราลาผู้ใหญ่เราก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เซนจิไม่เล่นเท้าลูก ไม่แกะไม่เกา นั่งให้เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีตรวจสุขภาพ แล้วก็ตรวจพัฒนาการ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะเป็นคนตรวจ ไม่ใช่ครูมิ้นตรวจนะ โอเคไหมคะ ดื้อได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ อ่ะ อย่างเมื่อวานมีอุบัติเหตุ น้องทามเชิญค่ะ น้องทามมาหาครูลูก อ่ะ เมื่อวานมีอุบัติเหตุนะคะ น้องทามเขาหนูวิ่งใช่ไหมลูก วิ่งแล้วทีนี้หนูหยุดไม่ทันใช่ไหมครับ แล้วก็เลยไปโดนชั้นวางรองเท้าใช่ไหมครับ
ไม่กินก็จำไม่ได้
ที่หลังหนูเป็นอะไรหนูต้องบอกครูมิ้นโอเมโอเคไหมคะ เด็กๆคะ ที่หลังเป็นอะไรต้องบอกที่ครูประจำอะไรคะ ประจำชั้นจะโดนเพื่อนแกล้ง หรือเป็นแผลเล็กๆน้อยๆ หรือโดนมดกัด อ่ะโดนมดกัด โดน ตะขาบต่อย หรือโดนกิ้งกือกัดอย่างเงี้ย เราก็ต้องบอกที่ครูอะไรคะ ครูประจำชั้น ครูมิ้นจะได้โทรหาผู้ปกครองกิ้งกิ้งไปบอกผู้ปกครองได้โอเคไหมลูก
แต่แฟงโดนตะขาบต่อยด้วย
ขอ อ่าน้องแฟรงค์บอกครูมิ้นแล้วค่ะ น้องแฟรงค์เก่งมากเลยค่ะ เช้าขึ้นมาบอกครูมิ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าครูมิ้นครับผมโดนตะขาบต่อยแล้วน้องแฟรงค์เอาแผลมาให้ครูมิ้นดูแล้ว แล้วเดี๋ยวครูมิ้นจะช่วยดูเราว่าเรามีไข้ขึ้นหรือเปล่า อาการปกติหรือเปล่าโอเคไหมคะ อ่ะต่อไปน้องทาม น้องทามต่อไปหนูต้องบอกครูนะโอเคไหมคะ ไม่กลัวนะ โอเคไหม เวลาหนูเป็นอะไรครูจะได้รู้ทันนะ จะได้แจ้งผู้ปกครองได้ ไม่ใช่ว่าเก็บเงียบคนเดียวครูมิ้นไม่รู้โอเคไหมคะ อ่า เมื่อวาน เมื่อวานเซนจิก็บอกเซนจิเห็นหนูมีเลือดแต่หนูไม่ได้บอกครูมิ้นกันใช่ไหมลูก ที่หลัง อ่ะเด็กๆ ที่หลังเวลาเราเห็นเพื่อนๆอ่ะ มีอะไรแปลกๆ มีเลือดซึมหรือว่ามีเลือดไหลหรือว่าเป็นแผลเล็กๆน้อยๆบอกครูมิ้นได้เลยนะคะ โอเคไหม และก็ถ้าเกิดคนไหนดื้อ คนไหนวิ่ง ใครวิ่งหลังจากนี้เป็นไงให้ฟ้องที่ใครคะ ให้บอกครูประจำชั้นได้เลยว่าเพื่อนคนนี้วิ่งนะ ใครอ่ะแล้วคนไหนปีนชักโครก ถ้ายังมีคนปีนชักโครกอยู่ให้บอกที่ครูประจำ
ฉัน
ชั้น ใครเล่นในห้องน้ำเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
และเล่นที่ห้อง
เล่นในห้องโรงอาหารได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เวลาแปรงฟันสาดน้ำใส่เพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่น้องทามนะคะ น้องทามจะไม่แปรงฟันนะคะสามวันนะคะ เพราะว่าแผลของน้องทามโดนน้ำไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นแผลสดนะคะ ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะสามวันโดนน้ำไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าน้องทามไม่ได้แปรงฟันนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะ โอเคไหมคะ เพราะน้องทามเป็นอะไรคะเป็น
เพราะว่าเป็นบาดแผล
น้องน้องทามเป็นบาดแผลน้องทามแปรงฟันได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้สามวันนะ คราวนี้เพื่อนเราบาดเจ็บอยู่เพื่อนเราเกิดอุบัติเหตุเราต้องช่วยกันดูแลเพื่อนโอเคไหมคะ โอเคไหมลูก
โอเค
โอเคไหม มีอะไรให้บอกครูมิ้นนะอย่าอย่างเงียบนะรู้เปล่า
พยาบาล
ทีหลังบอกเลย อ่ะน้องน้องทามน้องทามนั่งให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะเด็กๆ ต่อไปนี้วิ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ถ้าเกิดใครวิ่งให้ทำไงคะ
ต้องบอกครูประจำชั้น
ต้องบอกคุณครูมิ้นเลยนะ แจ้งครูมิ้นเลยนะ ใครวิ่ง ใครเดินไม่เป็นระเบียบ ใครแกล้งเพื่อน ใครเล่นน้ำ ใครสาดน้ำนะคะ
ใครเล่นในโรงอาหารด้วย
อ่าใครเล่นในโรงอาหารด้วย แล้วก็ใครวิ่งเล่นในห้อง ในห้องเรียนวิ่งเล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะมีมุมโต๊ะนะลูก มุมแหลมๆนะคะ บนโต๊ะเห็นไหม
เดี๋ยวมันก็หัวโขก
อ่ะแต่ตรงนี้มันทู่แล้วเขาก็ทำเป็นมุมมนๆให้ ก็จะมีโต๊ะสีฟ้ายังแหลมอยู่เห็นไหม อันตรายนะคะ
อันตราย
วิ่งเล่นในห้องเรียนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ อ่ะหลังจากนี้เรามาช่วยกันดูแลเพื่อนๆนะคะ ดูแลเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเป็นแผลอยู่ อ่ะนั่งให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะเด็กดู อันนี้เป็นสมุดประจำตัวของเด็กนะคะ เล่มสีอะไรคะ
เล่มสีฟ้า
เล่มสีฟ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราเราชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงกันแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ อาจจะมีการใช้กรรไกร ใครใช้กรรไกรเป็นบ้างยกมือขึ้น
ไม่ได้เพราะว่าหนูใช้ไม่ได้เดี๋ยว
ใครใช้ไม่ได้คะ
หนูใช้ไม่ได้
อ๋ออ่ะเอามือลงค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว กันไกรตัดนิ้วหนู
เอามือลงกอดอกชึบ เดี๋ยวเขาจะมีกรรไกร กรรไกรที่แบบเป็นหัวมนๆ ไม่ใช่หัวแหลม ให้เด็กๆฝึกฝึกตัดกระดาษนะคะ จะมีการฉีกปะ มีการตัดกระดาษนะคะ ประเมินพัฒนาการนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
แล้วก็มีตรวจสุขภาพตอนรอบบ่ายนะคะ โอเคไหมลูก
โอเค
อ่า แต่วันนี้หลักหลักสำคัญคือเราต้องช่วยกันดูแลน้องอะไรคะ
ค่ะ
น้องทาม น้องทามแปรงฟันได้ไหมคะ
ไม่ได้
สามอะไร สามวันแปรงฟันไม่ได้สามวัน แล้ววิ่งได้ไหมคะรอบนี้
ไม่ได้
ถ้าเกิดเราวิ่งเราจะเกิดอุบัติเหตุเป็นไงคะ
แต่เรา
เป็นอะไร
แล้วก็
เป็น
ข้อค้างแตก
เป็นแผล
เป็นแผล
นะคะ เดี๋ยวจะล้มได้นะคะ
และและเลือดจะไหลมาจาก
เออ เดี๋ยวเลือดไหลนะคะ น่ากลัวมากเลย
ไหล จาก
กอดอกชึบ
ไหลทีเลย
อ่ะ ทำกิจกรรมสงบ นั่งสมาธิสองนาทีค่ะ หลับตา ฝึกสมาธินะ ทำกิจกรรมสงบค่ะ หลับตา หลับตานะคะ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงนะคะ หลับตาชึบๆเลย เดี๋ยวครบสองนาทีครูมิ้นให้ลืมตา ตอนนี้ฝึกควบคุมร่างกายตัวเองให้ได้ค่ะ น้องชอนยังควบคุมร่างกายไม่ได้นะคะ ยังยังเอาหัววนๆอยู่เลยค่ะ เอามือประสานไว้ที่หน้าตัก นั่งขัดสมาธิ อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งค่ะ ตัวตรง ไม่นั่งหลังงอนะคะ เดี๋ยวปวดหลังนะ